มาออกแล้ว ขนาดนี้สาววังมนเป็นตัวนำ ทิโมเทที่สอง มาเทนเวลที่สาม น้องวายโยที่สี่ บอนิต้าที่ห้า ต่อไปเป็นธงชัย ที่โค้งไป สามสาววังมนเป็นตัวนำ มาเทนเวลที่สอง ทิโมเทที่สาม ธงชัยที่สี่ น้องวายโยที่ห้า ที่โค้งไปสองออกท้ายตรง สาววังมนยังคงเป็นสนามอยู่ มาเทนเวที่สอง ทิโมเทที่สาม ขณะนี้สาววังมนเป็นตัวนำ มาเทนเวที่สอง ขณะนี้สาววังมนเป็นตัวนำมาเทนเวที่สองธงชัยที่สาม มาออกแล้ว ขนาดนี้สาววังมนเป็นตัวนำ ทิโมเทที่สอง มาเทนเวลที่สาม น้องวายโยที่สี่ บอนิต้าที่ห้า ต่อไปเป็นธงชัย ที่โค้งไป สามสาววังมนเป็นตัวนำ มาเทนเวที่สอง ทิโมเทที่สาม ธงชัยที่สี่ น้องวายโยที่ห้า ที่โค้งไปสองออกท้ายตรง สาววังมนยังคงเป็นสนามอยู่ มาเทนเวที่สอง ทิโมเทที่สาม ขณะนี้สาววังมนเป็นตัวนำ มาเทนเวที่สอง ขณะนี้สาววังมนเป็นตัวนำมาเทนเวที่สองธงชัยที่สาม